สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนเปรมทรัพย์นะครับ เปรมสุขนะครับ เปรมสุขทรัพย์ เปรมทรัพย์ครับ <laughs> ขออภัยเรียกชื่อผิด ก็ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นสวนส้มนะครับ เป็นสวนส้มท่ามกลางสวนทุเรียน นะครับ อายุส้มตอนนี้1ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในอีก1ปีถึง2ปีข้างหน้านะครับ มาดูสวนส้มนะครับ ที่อยู่ที่ขุนหาญนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็น สวนทุเรียนครับ สวนทุเรียน โอเคนะครับ ติดลูกเยอะมากครับ อันนี้เป็นทุเรียน ที่ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ มาดูทุเรียนต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ครับ โอ้โหครับ เป็นทุเรียนเก่าแก่ อีกหนึ่งต้น เอาไปดูก็โอเค ดูโอ้แม่ชน ระวังหัวนะจ๊ะ นะครับ ดูนะครับ ต้นนี้ติดประมาณ เป็น100 ลูกครับ ต้นนี้ นะครับ ติดเป็น100 ลูกครับ อยู่ข้างบน ต้นนี้ก็ติดเยอะครับ ก็เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เป็นไร่ของ พี่แตงนะครับ สวนเปรมสุขทรัพย์นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนส้มครับ ไปดูนะครับ ต้นนี้ ต้นทุเรียน100 ลูกครับ แล้วก็อิจฉานะจ๊ะ เพราะว่าปริมาณเยอะจริงๆครับ โอ้ ดูกล้อง ไม่เป็นใจเลยครับ เยอะมากเลยนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณเป็น100 ลูกขึ้นนะครับ ผมเวอร์ไปหรือเปล่า แต่เจอเยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆที่เราให้เห็นเมื่อกี้นะครับ มุมกำลังได้ดูต้นฝั่งนี้ครับ เพิ่มแสงเพิ่มสี ลูกกำลัง จะได้เก็บแล้วนะครับ ดูตำแหน่งกิ่ง ขนาดลูก โอ้สุดยอด อ้วนมาก นะครับ อ้วนมาก อ้วนมาก เหมาะในการถ่ายรูปมากนะครับ เราไปดู พื้นที่นี้ประมาณสัก 20 ไร่น่าจะได้ครับ ดูตำแหน่ง มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปภาพนิ่งกันครับ ขอบคุณครับ